คือมันมีหลากหลายปัญหาแหละที่ถาโถมเข้ามาณ
ครับครับ
วันนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของเงินเงินทองทอง
ครับ
มันไม่ใช่แค่เรื่องของเครดิตหรืออะไรมันลุกลามไปจนถึงเรื่องของพระ ของวัด
ใช่ใช่
ของอะไรเงี้ยมันทำให้ความเสื่อมศรัทธาในพระในวัดในพระพุทธศาสนามันลดน้อยลงเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
วันนี้พี่เราควรต้องทำยังไงในฐานะที่พี่รักวงการนี้มากอยู่วงการนี้มากพี่อยากเห็นอะไรอะที่มันจะต้องเปลี่ยนแปลงที่มันจะต้องดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ในวิกฤตแบบนี้
ครับ
อืม
ก็ วัดไหน เจ้า เจ้าไม่ดีเราก็อย่าไปแบบทำบุญอย่าไป
อืม
คุกคีอย่าไปแบบ
อืม
สนับสนุนอย่าไปแบบ อย่าไปสร้างพระอย่าไปทำอะไรอย่าไปแบบ
อืม
ไปจัดงานนู่นนี่นั่นอะไร
อืมอืม
ถ้าเราสืบจนรู้ว่าเขาไม่ดีนอกจากเราไม่รู้นะ
เนี่ย อันนี้เราพูดภาพรวมของปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะตอนนี้นะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ คนไหนแบบ งานประกวดที่ดีๆเราก็สนับสนุนเขางานไหนมั่วๆซั่วๆเราก็อย่าไปหนุนเขา
อืม อืม
เราก็รู้เดี๋ยวงานไหนดีงานไหนไม่ดีเซียนพระเขารู้หมด
ครับ อืมอืมอืม
แล้วเดี๋ยวนี้อาทิตย์หนึ่งจัดกัน 4-5 งาน 5-6 งานคนก็ลำบาก
ครับ อืม
คนจัดก็ขาดทุนคนไปก็ลำบากแยกไปไม่ถูก
ครับ อืมอืม
วงการพระจริงๆมันต้องสามัคคีกว่านี้ครับ
ครับอืม
บางทีก็ แย่งผู้จัดแย่งรายได้กันแย่งกันบางทีก็ยุ่งบางทีเราไปก้าวก่ายไม่ได้
อืม อืม อืม
มันโตๆแล้วมันก็ ผมเลยไม่ไปงานประกวดเลยตอนหลัง